สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคุณครูอรสาค่ะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแต่งนิทานนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เด็กๆต้องชอบแน่เลย ใช่ไหมคะ นิทานเป็นสิ่งที่คู่กับเด็กๆค่ะนะคะ นิทานมีประโยชน์อย่างไรก็คืออ่านแล้วสนุก อ่านแล้วมีความรู้ และอีกอันนึงอ่านแล้ว ให้ข้อคิดด้วยนะคะ ค่ะต่อไปค่ะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนในวันนี้กันนะคะ จุดประสงค์ก็คือนักเรียนสามารถแต่งนิทานสั้นๆได้นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาทราบนะคะว่านิทานคืออะไรนะคะ นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูค่ะ นิทานคืออะไร ใครชอบบ้างนะคะ มาคุยกันนะคะ นิทานเป็นเรื่องเล่าเด็กอย่างเราชอบนิทาน สั้นๆ สนุกสนาน การละครั้งหนึ่ง แสนสุขสันต์ ทุกชาติ ทุกภาษา แต่งต่อมา เนิ่นนานครัน ความจริง บวกความฝัน แฝงข้อคิด ติดตรึงใจ เทวดา คนพืชสัตว์ สารพัด พูดกันได้ อ่านฟัง จิตแจ่มใส ฝึกคิดแต่ง แข่งเล่านิทานนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ พออ่านแล้ว เห็นไหมคะ ว่านิทานนั้นเป็นเรื่องเล่านะคะ เอาความจริงมาบวกกับความฝันนะคะ แล้วก็แฝงข้อคิดด้วยนะคะ ต่อไปเรามาทราบความหมายของนิทานกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร เรามาช่วยกันสรุปนะคะ นิทานคือเรื่องเล่าสืบต่อกันมาเป็นวรรณกรรมที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ กล่าวกันว่านิทานมีกำเนิดมาพร้อมๆกันกับครอบครัวของมนุษยชาตินะคะ มูลเหตุที่มาแต่เริ่มแรกคงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แล้วนำมาเล่าสู่กันฟัง มีการเพิ่มเติมเสริมแต่งให้พิสดารมากขึ้น จนห่างไกลจากเรื่องจริงกลายเป็นนิทานนะคะ ก็นิทานอาจจะบางครั้งอาจจะแต่งจากเรื่องจริง หรือบางครั้งอาจจะแต่งขึ้นจากการจินตนาการนะคะ ค่ะต่อไปเมื่อเมื่อเราทราบความหมายของนิทานแล้วต่อไปนะคะ เรามาทราบองค์ประกอบของนิทานนะคะ ว่าในนิทานแต่ละเรื่องที่เราจะแต่งนั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากองค์ประกอบที่หนึ่ง แนวคิดหรือแก่นของเรื่องนะคะ เช่น แนวคิดเรื่องกระต่ายกับเต่า ก็คือความพยายามย่อมประสบผลสำเร็จ หรือว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ อันนี้คือแนวคิดหรือแก่นของเรื่องนะคะ ต่อไปค่ะ องค์ประกอบที่สอง ก็คือโครงเรื่องของนิทานมักจะสั้นกระทัดรัดเรียบง่ายนะคะ ไม่ซับซ้อน เป็นลักษณะเรื่องเล่าธรรมดา โดยดำเนินเรื่องไปตามลำดับเหตุการณ์ก่อนและหลังนะคะ อันนี้องค์ประกอบข้อที่สองค่ะ ต่อไปไปดูองค์ประกอบข้อที่สามกันค่ะ ตัวละครค่ะ อ่า องค์ประกอบที่สามนะคะ ตัวละครไม่ควรมีหลายตัว เพราะเป็นเรื่องสั้นๆ จะน่าอ่านกว่าเรื่องยาวๆนะคะ และตัวละครอาจเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นเทพเจ้า เป็นนางฟ้า หรือว่าเป็นมนุษย์ก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญคือไม่ควรมีหลายตัวนะคะ ต่อไปค่ะ องค์ประกอบที่สี่นะคะ ก็คือ ฉากค่ะ เป็นภาพจินตนาการที่ผู้เขียนสร้างขึ้นให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้แต่งนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ถ้อยคำหรือบทสนทนาที่ตัวละครในเรื่องพูดกันควรใช้ภาษาที่กระทัดรัดเข้าใจง่ายสนุกสนานนะคะ แล้วก็ชวนติดตามนะคะ ภาษานะคะ ต่อไปองค์ประกอบข้อสุดท้ายค่ะ องค์ประกอบข้อสุดท้ายคือข้อที่หกนะคะ ก็คือคติชีวิตนั่นเอง นิทานที่ดีต้องมีข้อคิดค่ะ เกี่ยวกับชีวิตสังคมและวัฒนธรรม เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมแก่ผู้อ่านนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้เยาว์นะคะ ดังนั้นในตอนท้ายของนิทานมักสรุปคติชีวิตให้เป็นเครื่องเตือนใจแก่ผู้อ่านด้วยนะคะ ก็คือมีข้อคิดนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างคะ องค์ประกอบของนิทานนะคะ นักเรียนนำไปใช้ด้วยนะคะ ต่อไปเราจะทราบเรื่องอะไรเราไปดูเรื่องเรื่องต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาทราบขั้นตอนการแต่งนิทานบ้างนะคะ ว่าในการแต่งนิทานแต่ละเรื่องนั้นมีขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ กำหนดจุดประสงค์ว่าต้องการนำเสนออะไรแก่ผู้สอนและกลุ่มเป้าหมายคือใครนะคะ ซึ่งนิทานจะที่จะแต่งนั้นกำหนดกลุ่มเป้าหมายก่อนนะคะ อย่างวันนี้เราจะแต่งนิทานก็ต้องกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือนักเรียนนั่นเองนะคะ แต่งให้เพื่อนๆได้อ่านแล้วก็ได้ฟังกันนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ วางโครงเรื่องและตรวจสอบความเหมาะสมค่ะ ว่าเนื้อเรื่องที่เราจะแต่งนั้นเหมาะสมกับเพื่อนๆไหม เหมาะสมกับวัยของเราไหมนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ได้สองขั้นตอนแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สาม ลงมือเขียนเลยค่ะนะคะ ตามโครงเรื่องที่วางไว้เลยนะคะ พอเราตรวจสอบแล้วว่าเหมาะสมแล้วนะคะ ลงมือเขียนได้เลย ต่อไปขั้นตอนที่สี่ค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องของภาษาและโครงเรื่องค่ะ เมื่อนักเรียนลงมือเขียนนะคะ ข้อสาม พอข้อสี่ นำสิ่งที่เราเขียนนั้นมาตรวจสอบความถูกต้องของภาษานะคะ เขียนคำให้ถูกนะคะ แล้วก็เขียนให้ถูกตามโครงเรื่องที่เราวางไว้ไหมนะคะ ว่าลำดับเหตุการณ์ก่อนและหลังนะคะ ค่ะ ต่อไป ขั้นตอนที่ห้าค่ะ เมื่อตรวจสอบแล้วก็นำมาแก้ไขปรับปรุงนะคะ ว่าตรงไหนขาดตกบกพร่องตรงไหนเราก็นำมาแก้ไขปรับปรุงนะคะ แล้วข้อสุดท้ายคือตรวจทานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรวจทานงานเขียนทั้งหมด แล้วก็นำเสนอผลงานนะคะ ก็คือเขียนส่งคุณครูนั่นเอง หรือไม่ก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ค่ะต่อไปค่ะ เมื่อเราทราบขั้นตอนการแต่งนิทานแล้ว วันนี้คุณครูมีตัวอย่างการแต่งนิทานมาให้นักเรียน ได้อ่านกันนะคะหนึ่งเรื่องค่ะนะคะ ดูนะคะว่าเขาใช้ภาษาอย่างไรนะคะ เรื่องห่านกับไข่ทองคำค่ะนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าชาวบ้านคนหนึ่งเลี้ยงห่านไว้ เขาเก็บไข่ห่านมากินทุกวัน วันหนึ่งเขาออกไปเก็บไข่ตามปกติ แต่แล้วเขาพบว่าไข่ของห่านเป็นสีเหลืองและแวววาว เขาจับดูและรู้สึกหนัก จนรู้ว่ามันเป็นไข่ทองคำ เขาก็นำมันไปขายในหมู่บ้าน และได้เงินมามากมาย ห่านก็ออกไข่ให้เขาทุกวัน จนในที่สุดเขาก็ร่ำรวยจากการขายไข่ด้วยความโลภ วันหนึ่ง เขาก็ฆ่าห่านและผ่าท้อง หวังว่าจะเจอไข่ทองคำมากกว่าเดิม แต่แล้วภายในท้องห่านกลับไม่มีอะไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลภมากลาภจะหายนะคะ นี่คือ การแต่งนิทานนะคะ สั้นๆค่ะ เห็นไหมคะ ตัวละครน้อยนะคะ ฉากก็จะเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วคำพูดหรือภาษาที่ใช้ก็อ่านง่ายนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ ได้ดูตัวอย่างแล้ว พอจะเข้าใจหรือยัง ต่อไปสิ่งที่คุณครูจะให้เด็กๆทำละค่ะนะคะ ให้นักเรียนแต่งนิทานนะคะ เกี่ยวกับสัตว์มาส่งคุณครูหนึ่งเรื่องค่ะ โดยเขียนลงในสมุดภาษาไทยนะคะ เขียนวันที่แล้วก็วันนี้พยัญชนะที่คุณครูให้คัดก็คือดอชดานะคะคำสั่งก็คือแต่งนิทานเกี่ยวกับสัตว์มาหนึ่งเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องเขียนชื่อเรื่องเสร็จแล้วก็นักเรียนก็เขียนเรื่องดำเนินเรื่องเลยนะคะ สั้นๆไม่ต้องยาวค่ะ ตัวละครน้อยนะคะ ตัวละครไม่เยอะ ถ้าตัวละครเยอะอย่างที่บอกไว้นะคะ เรื่องจะยาวแล้วก็จะไม่น่าอ่านนะคะ ต้องสั้นๆกระทัดรัดนะคะ แล้วก็ให้ข้อคิดด้วยนะคะ บอกข้อคิดด้วยนะคะว่านิทานที่นักเรียนแต่งนั้นให้ข้อคิดเกี่ยวกับอะไรนะคะ รับทราบนะคะ ค่ะ แล้วก็เวลาเขียนเขียนด้วยลายมือที่สวยงามค่ะนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ